วันที่ ยี่สิบ เย้ ดีใจกับทุกท่าน ตอนนี้เรามาถึงสองวันสุดท้ายของการเดินทางวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันแล้ว วันนี้และวันพรุ่งนี้จงทำให้ดีที่สุดเท่าที่ท่านจะทำได้ มีความสุขเต็มที่กับแบบฝึกหัด และภารกิจประจำวันนี้และพรุ่งนี้ และแบ่งปันการบ้านของคุณให้กับเพื่อนๆ ได้รับพลังแห่งความสุขร่วมไปกับคุณอย่างตรงเวลา ความมหัศจรรย์ที่ไม่เคยบอกพวกคุณก็คือ การที่พวกเราร่วมทำกิจกรรมทั้ง ยี่สิบเอ็ด วันด้วยกันนี้มาทุกๆวัน คุณรับรู้ได้ไหมว่ามีคนกลุ่มหนึ่ง ได้ร่วมประสบการณ์ในการท่องมนตราเดียวกันกับคุณ และได้ทำแบบฝึกหัด ภารกิจ และแบ่งปันความรู้สึกผ่านการส่งการบ้าน เช่นเดียวกับคุณ และนี่คือการล็อก ให้คุณได้เชื่อมอยู่กับผู้คนที่เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลของคุณ ครั้งแล้ว ครั้งเล่า ครั้งแล้ว ครั้งเล่า จากวันที่เริ่มออกเดินทางวันที่หนึ่ง จนเดินทางมาถึงวันแห่งความสำเร็จร่วมกัน แบบฝึกหัดวันนี้น่ารักและทรงพลังมาก หลังจากที่คุณทำแบบฝึกหัดทำสมาธิ สิบสอง นาที ด้วยความสุขใจ นี่คือสิ่งที่คุณคู่ควรและสมควรที่จะได้รับอย่างแท้จริง วันนี้คือวันเฉลิมฉลอง สร้างชีวิตวันนี้ให้เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข สนุกสนาน รื่นรมใจ จากนั้นให้คุณเขียนลงสมุดบันทึกว่า รูปแบบความสุขอะไรบ้างในวันนี้ หรือที่เคยผ่านมาในอดีตวันวาน และที่คุณอยากให้มันเกิดขึ้นในอนาคตต่อๆไป ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณได้รับการปฏิบัติที่ดีมากๆ รู้สึกได้ถึงความหรูหรา ย้ำ คุณต้องออกจากสิ่งที่คุณคุ้นเคย รูปแบบการใช้ชีวิตเดิมๆ ออกจากการตัดสินข้อจำกัดที่คุณเคยบอกตัวคุณ อนุญาตให้คุณได้ฝัน และรับรู้ความรู้สึกนั้นอย่างเต็มที่ทั้งกาย และอารมณ์ความรู้สึก สนุกสนานให้เต็มที่กับแบบฝึกหัดวันนี้ รับรู้ถึงความรู้สึกและตระหนักรู้ว่าคุณนั้นมีคุณค่าและคู่ควรมากขนาดไหน กับการที่ได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่ใจคุณปรารถนา และที่จะได้รับเพิ่มขึ้นอีกมากมาย ขอให้คุณมีความสุขในวันแห่งการเฉลิมฉลองนี้ วันแห่งความรัก วันที่เรียกพลังมหาศาลกลับคืนมา และคงอยู่กับตัวคุณ อย่าลืมแบ่งปันเข้ามาในช่องคอมเมนต์ของแบบฝึกหัด ที่คุณอยากให้เพื่อนๆรับรู้ เพื่อให้คุณได้ร่วมเฉลิมฉลอง ในรูปแบบความสุข ความหรูหราที่คุณอาจเป็นผู้จุดประกายให้เพื่อนๆ ที่ร่วมเดินทางมาด้วยกัน เพื่อยกระดับการฝึกของท่านในทุกๆวัน พิมพ์เวลาก่อนการกดส่งการบ้าน และยอดเก็บเหรียญสู่ความอุดมสมบูรณ์ ต่อท้ายการบ้านด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น เย้ วันนี้ส่งการบ้าน เวลาตีห้าห้าสิบแปดนาทีได้ห้าเหรียญ อ่านจบแล้ว กดไลค์ใต้คอมเมนต์หรือใต้โน้ตนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ